มองโกลถือเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งรบยิ่งชนะมาทุกแห่ง จนมาถึงแห่งสุดท้ายคือซ้งใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เจงกิสข่านก็สวรรคตเสียก่อน ภาระหน้าที่ที่จะตีเอาซ้งใต้จึงตกมายังกุบไลข่าน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม กุบไลข่านก็ยึดซ้งใต้ของจีนสำเร็จ รวมเอาจีนเหนือใต้เข้ามาอยู่ร่วมกัน สถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นมาปกครองจีน รัสเซีย และเอเชียตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออก และมาโคโปโลจึงเดินทางเข้าในจีน ช่วงที่กุบไลข่านปกครอง ส่วนตัวของกุบไลข่านนอกจากการศึกก็ยังชื่นชอบอักษรศาสตร์ทั่วโลกที่ได้ตีเมืองต่างๆ กับเจงกิสข่านที่ผ่านมา ดังนั้นราชวงศ์หยวนจึงมีการบันทึกมากมายทางประวัติศาสตร์หลากหลายภาษา พระเจ้ากุบไลข่านเมื่อยึดต้าซงเหนือใต้สำเร็จลงก็สถาปนาราชวงศ์หยวนปกครองจีน จากนั้นก็ขัดระเบียบการปกครองใหม่ขึ้นมา เรียกผู้สำเร็จราชการประกบเจ้าเมืองเอาไว้ และยึดอำนาจทางการทหารเอาไว้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตามบันทึกมองโกลก่อนจะเข้าไปตีซ้งใต้มีพวกชนเผ่าหมานและหัวเมืองต้าลีฟู พุกาม ปาไปสีฟู ชวา อันนัม ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด พระเจ้ากุบไลข่านก็ยึดเอาต้าลีฟูกับชวาคือลาวกับอันนัมคือไดเวียดตอนเหนือได้สำเร็จ จากนั้นก็จัดกองกำลังผสมเข้าตีต้าซังได้สำเร็จ สาเหตุที่มีกองกำลังรบผสมเพราะทางเข้าต้าซงมีแต่หุบเขาป่าทึบ ผู้ชำนาญทางมีแต่ต้าลีฟูกับอันนัม ส่วนพุกามกับปาไปสีฟูยังไกลห่างจากต้าลีฟูจึงไม่ได้อยู่ในสายตาพระเจ้ากับไลข่าน เป็นช่วงที่ห่างจากพญามังรายแห่งปาไปสีฟูก่อนเกิด สิบสอง ปี คืออยู่ในช่วงการปกครองของพระเจ้าลาวเมงกับกับมหอสี แห่งเวียงเชียงรุ้งในราชวงศ์เมืองยางเชียงแสน ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง พญามังรายก็ประสูติอีก และในปีพพานศศาลา หนึ่งแปดศูนย์สาม พระเจ้ากุบไลข่านก็สถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นมาในจีนและปาไปสีฟู ล้านนา ก็สถาปนาราชวงศ์มังรายขึ้นมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า หลังการสวรรคตพระเจ้าลาวเมง และสร้างเมืองหลวงของปาไปสีฟูขึ้นมาเสียใหม่คือเชียงราย จากนั้นก็รวมเอา สิบสอง พันนา มองโกเรียกเชออนรี่ใหญ่ ที่เป็นชาวไทยกับไทยลื้อกับเมืองเขตรอแดนของพญามังรายที่มีแต่ชาวไทยยวน รวมเข้าด้วยกัน การรวมตัวกันก็เพื่อป้องกันภัยจากมองโกนั่นเอง ดินแดนชาวไทยยวนนี้ มองโกเรียกว่าเชอรี่เล็ก โดยที่มองโกไม่สามารถเข้ามาถึงได้ตลอดรัชสมัยพญามังรายที่ได้ปกครองล้านนาได้เลย และในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปด พญามังรายก็สร้างเทืองเชียงตุงขึ้นมาเพื่อเป็นหัวเมืองค้าขายหลังจากที่ต้าลีฟูโดนมองโกยึดไปแล้ว และพญามังรายก็ไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อมองโกจึงสร้างหัวเมืองเชียงตุงขึ้นมาเพื่อการค้า ฝ่ายมองโกเองก็ประกาศให้ทุกหัวเมืองที่ค้าขายกับต้าซงให้มาค้าขายกับต้าหยวนเหมือนเดิม ตามราชประเพณีจิ้งก้อง ในขณะเดียวกันเวียดนามก็ก่อกบฏหลายครั้งทำให้พระเจ้ากุบไลข่านต้องเสียงบประมาณในการปราบกบฏเป็นอย่างมาก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก พญามังรายก็สร้างเมืองฝางเมื่อสร้างเมืองฝางเสร็จก็ประกาศกฎหมายมังรายราชขึ้นมาใช้ทุกหัวเมืองตั้งแต่ สิบสอง ปันนาจนมาถึง เมืองฝางต้องปฏิบัติเคร่งครัดและทำให้เกิดกรณีพิพาททางชายแดนระหว่างเวียงเชียงรุ้งกับต้าลีฟูตลอดมาทางมองโกลต่างกล่าวอ้างว่าชอบรุกรานโจมตีชายแดนต้าหยวนเป็นประจำ ได้ทรัพย์สินต่างๆมากมายพอจะเข้าตีเมืองเชออนรี่ใหญ่เชอรี่เล็กก็ส่งพลรบหักตีตลบด้านหลังมาตลอด มองโกพยายามที่จะหาจุดหักเข้าตีเชออนรีเล็กให้ได้แต่ก็ไม่ได้ผล อุบนิขิตหรือกองสอดแนมมักถูกฆ่าตายหรือไม่ก็เงียบไม่กลับมาต้าหยวนอีกเลย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า พญามังรายก็สร้างเวียงกุมกามที่เชียงใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นทัพหนุนให้กับเชียงตุง จากนั้นก็เข้ายึดเมืองหงสาวดีเข้ายึดเมืองอังวะซึ่งเป็นพุกามใต้ตกอยู่ในอำนาจของพญามังรายโดยความร่วมมือพระสหายคือพญางำเมืองและพ่อขุนรามคำแหงเพื่อป้องกันภัยพิบัติจากมองโก รุกรานทางมองโกเองก็รู้ว่าทางจะเข้าไปตีเมืองปาไป่สีฟูมีอีกทางหนึ่ง คือต้องตีพุกามให้ได้เสียก่อนในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก จึงยกทัพมาตีพุกามในสมัยพระเจ้านีสีหบอดีแห่งพุกามการรบครั้งนี้พระเจ้านรสีหบอดีสู้ยิบตา แต่ก็แพ้มองโกมองโกก็ถอยกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กุบไลข่านก็ให้ปูลู่เหอตายกทัพเข้าตีเวียงเชียงรุ้งทอลุเข้ามาถึง สิบสอง ปันนาทางพญามังรายจึงตั้งทัพรับที่เชียงแสน ทุกเมืองของ สิบสอง ปันนาต่างหลบเข้าป่าทำสงครามกองโจรและชัดรอรมชาติภูเขาเป็นกลยุทธ์ ปู่ลู่เหอตามมาถึงเชียงแสนแล้วก็ยกทัพกลับไปเพราะเสบียงงอหมด และยังเป็นการถอยออกไปจากเชอารี่ใหญ่อีกด้วย กลับมาต้าลี่ฟูเหมือนเดิมในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มองโกอ้างเหตุเข้ามาตีเมืองพุกาม เพราะพุกามส่งราชบรรณาการไม่ครบที่จริงแล้วกุบไลข่านเบี่ยงเบนแต่อ้างเหตุที่จริงคือจะเข้ามาตีปาไปสีฟู ยกทัพกองผสมมา หกหมื่น คนกับกองผสมอีกรวมกันเกือบ สองแสน คน เข้าตีพุกามพุกามจึงแตกอย่างง่ายดายและถูกเผาเป็นจุน คงเหลือแต่เจดีย์ หนึ่งพัน เจดีย์ที่เห็นทุกวันนี้ เพราะภายหลังพระเจ้ากุบไลข่านหันมานับถือ ศาสนาพุทธจึงไม่เผาเจดีย์ส่วนพระเจ้านรสีหบอดีบางประวัติศาสตร์เสวยยาพิษพร้อมกับครอบครัวตายก่อนมองโกจะเข้ามาจับตัว บางประวัติศาสตร์บอกว่าหนีมายังเมืองแปรทางด้านพญามังรายทรงตั้งรับศึกที่เมืองอังวะใช้ยุทธวิธีการรบทางธรรมชาติใช้หินถล่มบ้างใช้รังต่อรังแตนรบบ้างใช้ช้างรบบ้างใช้ไฟเผาบ้างรบแล้วถอยใช้วิธียืดเยื้อรอเสบียงงอหมดความไม่ถนัดป่าเขาของมองโกรบเป็นเวลาหกเดือนสุดท้ายมองโกก็ถอยทัพไปสาเหตุที่พญามังรายยันศึกไว้ได้มาจากการส่งเสบียงจากพญางำเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมีส่งกองพลรบเสริมอย่างต่อเนื่องมีอาวุธที่ทันสมัยที่มาจากเปอร์เซียผ่านสุโขทัยแล้วส่งมายังแนวหน้ายุทธวิธีนี้เรียกว่าสามประสานและยังมีสิบสองปันนาเข้าก่อกวนสงครามกองโจรตลอดยุทธวิธีนี้เรียกว่าสามประสานคือล้านนาสุโขทัยสิบสองปันนา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า กุบไลข่านสวรรคตจากพรรดิหยวนจิ้งจงฮ่องเต้ก็ครองราชสมบัติแทนพระบิดา ก็เข้าตีปาไปสีฟูสองครั้งก็ไม่สำเร็จท่ามกลางเสียงคัดค้านในราชสำนักคาตูในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จักรพรรดิเว่ยจิ้งจงก็สวรรคตไป และจักรพรรดิลุยจงก็ขึ้นครองราชย์แทนจักรพรรดิลุยจงขอยกทัพตีปาไปสีฟูอีกสักครั้ง เพราะเห็นว่าพญามังรายทรงชราภาพแล้วไม่น่าจะมีพิษสงอันใดท่ามกลางเสียงคัดค้านในราชสำนักเช่นเคย จักรพรรดิลุยจงก็ยกพอเข้าตีปาไปสีฟูก็แพ้กลับมาอีกจนกระทั่งพญามังรายสวรรคตในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ขุนครามราชโอรสที่เป็นผู้ปกครองปาไป่สีฟู จึงขอส่งราชบรรณาการมายังราชสำนักต้าถังเพื่อยุติสงครามกับมองโกลทำให้ราชสำนักต่างสุขเกษมเปรมปรีเป็นอย่างมาก สงครามไม่ได้สร้างความมั่งคั่งให้ประเทศใดเลย แค่ครับต่อไปจากนี้อีกสามฮ่องเต้ก็เข้าสู่ต้าหมิงคำว่าปาไปสีฟูก็หายไปต้าหมิงก็เรียกว่าเท้าล้านนาอาณาจักรล้านนาตั้งแต่สมัยพญาสามฝังแกนมามาถึงพญาติโลกราช